ฮัลโหลครับเอาข้างนอกสังในศาลาครับขั้นตอนต่อไปทำที่ศาสนาครับ เตรียมตัวครับ อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปุชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปุชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปุชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ โสปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเต ติสลเนระสหะ อัตถังคสามนาคตัง อุโปสทังยาจามา ทุติยัมปิมยังพันเต ติสลเนระสหะ อัตถังคสามนาคตัง อุโปสทังยาจามา ตาติยัมปิมายังพันเต ติสลเนระสหะ อัตถังคสามนาคตัง อุโปสทังยาจามา
อ้าวต่อจากนี้ไปพากันตั้งใจสมาทานศีล โดยว่าตามบทบาลีไปโดยลำดับแล้วตั้งเจตนาว่าเราจะงดเว้นไปตามองค์ศีลนั้นๆเพื่อความมีสิริมงคลในชีวิตของพวกเราท่านทั้งหลายสืบต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระ หะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระ หะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บุทธังสรณังกัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังกัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังกัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปีบุทธังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปีธัมมังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปีสังฆังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปีบุทธังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปีธัมมังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปีสังฆังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณะขมนังนิธิตัง
สาธุมพันเต
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตังเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อดินนาดานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
อาทินาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิการโภชนาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ นัจจกีตวาดิตะวิโสกทัสนะมาลาคันธะวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนทานา เวระมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวระมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ อิมานิอัฏฐสิกขาปดานิอเจกังรตินเดวังอุโบสถวะเสนะสาธุกังรักขิตบานิ
สาธุ
สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภกสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย
สาธุ
อ้าววันนี้ ก็นับว่าเป็นวันสำคัญอย่างยิ่งของพวกเราชาวพุทธอีกวันหนึ่ง เรียกว่าเป็นวันมาฆบูชา
ไหว้พระไหว้พระ
ซึ่งเป็นวันที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า
ไหว้พระไหว้พระ
เป็นวันที่
ไหว้เด้อ
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรา
ไหว้พระ
ได้แสดง โอวาทปาติโมกข์ ได้แสดงหัวใจของพุทธศาสนา ที่พระองค์ได้ประกาศสอนโลกไว้ รวมมาแสดงไว้ ในวันมาฆบูชานี้เอง เป็นวันที่พระอรหันตสาวก ซึ่งได้รับการบวชจากพระพุทธเจ้า เอง ที่เราเรียกกันว่าเอเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือพระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้บวชให้ด้วยพระองค์เอง แล้วภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็ได้มาประชุมในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า โดยไม่ได้นัดหมายกันเลย ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป แล้วก็ล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ล้วนๆหมด ที่เกิดขึ้นจากพระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้บวชให้ ได้มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายและวันนั้น เป็นวันเพ็ญเดือนสาม ซึ่งเราเรียกกันว่าวันมาฆะ เพราะนั้นจึงเป็นวัน ที่ อัศจรรย์อย่างยิ่ง ในพุทธศาสนาเราอีกวันหนึ่ง พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงเห็นพร้อมแล้วว่า ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ ได้มาประชุมกัน พร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายก็เป็นโอกาสที่ดีอย่างยิ่ง ที่พระพุทธเจ้าจะได้ทรงประมวลเอาธรรมทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ไม่ว่าพระองค์ใดก็ตามเถอะ จะกี่พันกี่หมื่นกี่แสนองค์ก็ตามที่มาตรัสรู้ในบนในโลกมนุษย์แล้วประกาศศาสนาออกไป ก็จะประกาศหลักใหญ่ๆสามหลักด้วยกันทั้งนั้น หรือว่าหลักข้อที่หนึ่ง ก็คือการไม่ทำบาปทั้งปวง หลักที่สองก็คือการทำกุศลให้ถึงพร้อม หลักที่สามก็คือการทำจิตของตนให้ผ่องใส จากความเศร้าหมองจากเพลิงของกิเลสทั้งหลาย เราจะเห็นชัดเจนว่า หลักธรรมหัวใจพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงยก ขึ้นมาเป็นข้อหนึ่งคือการไม่ทำบาปทั้งปวง เพราะข้อนี้เป็นความสำคัญอย่างยิ่ง สำหรับพวกชาวพุทธทั้งหลาย ที่ต้องน้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติ แล้วหลักข้อนี้ เป็นหลักที่ปฏิบัติได้โดยยาก แต่ถ้าปฏิบัติได้แล้ว ข้ออื่นๆนั้นจะมีความเจริญ ขึ้นอย่างแน่นอน เรามาพิจารณาว่าหลักข้อที่หนึ่งก็คือการไม่ทำบาปทั้งปวง ส่วนหลักข้อที่สองคือการทำกุศลให้ถึงพร้อม ไอ้มหาโจร ไอ้คนชั่วช้าลามก มันก็สามารถทำกุศลได้ มันก็สามารถไปทำบุญทำทานได้ แต่มันไม่สามารถละอกุศลได้ คือไม่สามารถละการทำบาปได้ เพราะนั้นการละการทำบาป ได้อย่างสิ้นเชิงแล้ว การทำกุศลนั้น ก็จะตามมาด้วยความเจริญอย่างแน่นอน เมื่อทั้งสองหลักเกิดขึ้นมา ในจิตใจของ ผู้มุ่งความเจริญในธรรมแล้ว คือสามารถละบาปได้สามารถทำกุศลให้ถึงพร้อมแล้ว การจะมาอบรมจิตอบรมใจของเราเองให้ถึงซึ่งความบริสุทธิ์ ผ่องใส มันก็เป็นไปได้ โดยง่ายหรือโดยสะดวก ก็จะนำพาบุคคลผู้นั้น ไปสู่ความพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง เพราะนั้นในวันนี้ที่พวกเราชาวพุทธทั้งหลาย ได้สามารถรักษาชีวิต อันเป็นสิ่งที่รักษาได้โดยยาก มาถึงวันสำคัญในพุทธศาสนาเราอย่างนี้แล้ว ต่างก็ไม่นอนใจ ในชีวิตของตนเอง ก็รีบเร่ง ที่จะ มาขวนขวายแสวงหา บุญกุศล อบรมจิตอบรมกายวาจาใจของตนเอง เพราะภาระหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกประการนั้น ปีหนึ่งปีหนึ่งเราก็ทำมามากมายแล้ว พอถึงวันสำคัญอย่างนี้ เราก็ละวางมาบ้างผ่อนคลายลงซะบ้าง เพื่อให้เรามีโอกาส ในการเข้ามา สู่การศึกษาสู่การประพฤติปฏิบัติอบรมธรรมะสั่งสมบุญ ขึ้นมา เพราะการที่เรามีโอกาสได้มาสั่งสมบุญไว้ ได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรมไว้ นี่แหละเป็นการสร้างมงคลขึ้นมาในชีวิตของพวกเราอย่างแท้จริง ดังในมงคลสูตรสามสิบแปดประการท่านก็กล่าวไว้ว่าบุพเบกตะบุญญาตาเอตัมมังคลุปตมัง การได้สั่งสมบุญไว้เป็นมงคลในสูงสุด เพราะบุญนี้แหละจะเป็นสมบัติของเราอย่างถาวรและเป็นสมบัติของเราอย่างแท้จริง แต่บุญนี้ไม่สามารถ หยิบยื่นให้แก่กันได้ ไม่สามารถไปทำแทนกันได้ ต้องเกิดขึ้นมาจากอัตตาหิอัตโตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน คือตัวเราต้องกระทำด้วยตัวเราเอง ไม่มีใครมาหยิบยื่นบุญมาให้ให้แก่เราได้ ไม่ไม่แตกต่างจาก เงินทองยศถาบรรดาศักดิ์วัตถุสิ่งของต่างๆหยิบยื่นให้แก่กันได้ แต่บุญนี้ต้องเกิดขึ้นมาจากการสร้างด้วยตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นมาพอเรามาสามารถมาถึง <coughs> วันสำคัญอย่างนี้ พวกเราก็ชาวพุทธทั้งหลายก็พากันหลั่งไหล เข้าไปสู่วัดวาอาวาสครูบาอาจารย์ <coughs> ในการ ในการศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรม ในการ สร้างบุญสร้างกุศลขึ้นมา เพราะนั้นโดยประเพณีทั่วไป <coughs> ของชาวพุทธเราตามวัด ทั่วไปในประเทศของเรานั้น พอถึงวันสำคัญอย่างนี้ ภาคเช้าเราก็มีการพากันมาใส่บาตรถวายพระทหารแก่คณะสงฆ์จากนั้นเราก็ไหว้พระสมาทานศีลกัน แล้วก็ตั้งใจว่าเราจะรักษาศีล คือรักษากายวาจาของเราให้บริสุทธิ์ จะไม่ปล่อยกายวาจาของเราให้เป็นเครื่องมือของกิเลสได้ อย่างน้อยก็สิ้นวันหนึ่งคืนหนึ่งในเวลาวันนี้ ถ้าเรารักษาได้อย่างบริสุทธิ์แล้วเรานึกถึงข่าวใดเราก็จะมีความปลื้มปิติภูมิใจ ในการรักษาศีลได้อย่างบริสุทธิ์ของพวกเราและอำนาจของศีลนี่แหละ ที่จะนำพาเราไปสู่สุคติไปถึงความสุขได้อย่างสมบูรณ์อย่างแท้จริง แล้วในภาคค่ำ ทุ่มหนึ่ง เราก็จะมีการลงศาลาไหว้พระสวดมนต์ ฟังข้ออรรถข้อธรรมแล้วก็นั่งอบรมจิตอบรมใจของตนเองให้มีความสงบ ให้มีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงที่เรียกว่าสมาธิ หลังจากเวลาพอประมาณแล้วเราก็จะไปพร้อมกัน ที่ เจดีย์ เพื่อจะเวียนเทียนรอบเจดีย์วิหาร ซึ่งภาคค่ำนี้ การไปเวียนเทียนรอบเจดีย์วิหารนี่สวยงามมากสถานที่ เป็นสัปปายะอย่างยิ่งคือเป็นสถานที่เหมาะร่มรื่น สวยงาม และวันนี้ก็มีพิเศษอีกอันหนึ่งขึ้นมา ก็คือมีอาจารย์วรนันท์ ซึ่งท่านเป็นศิลปินแห่งชาติ ในการถ่ายภาพและคณะ ท่านก็จะได้มาบันทึกภาพถ่ายภาพ กิจกรรมในวัดของเรา ทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านมาถ่ายไปแล้วมาเก็บบันทึกไปแล้ว สองวันแล้ว วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง และในภาคค่ำ ก็จะได้บันทึก ในการเวียนเทียน เพราะฉะนั้นในวันนี้พวกเราคณะศิษยานุศิษย์ชาวพุทธทั้งหลาย เข้ามาเวียนเทียนเข้ามาประกอบกิจเป็นบุญเป็นกุศลในวัดป่าบ้านตาด ก็ขอว่าอย่างหนึ่งว่า ให้แต่งเนื้อแต่งตัวให้มีความเรียบร้อย อย่าไปแต่งตัวแบบชเวอร์ชวากเข้ามา มันมันมันไม่ถูกตามกาลเทศะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้ามาสู่สถานที่อันเป็นที่ควรต่อการเคารพควรต่อการสำรวม ควรต่อการระมัดระวังกิริยา กายวาจาของเราเอง เราก็ต้องทำตัวของเราเองให้มีความเรียบร้อยเพื่อเป็นความสวยงาม เมื่อมีภาพ ถ่ายออกไปสู่สังคมโลกทั่วไป เขาก็จะยกย่องชมเชยชื่นชมยินดีก็จะเป็นการปลูกศรัทธาขึ้นมา แม้ในหมู่ชนที่ยังไม่ศรัทธาเขามาเห็นเขามาได้ยินได้ฟังข่าวสารเขาก็เกิดศรัทธาขึ้นมา แม้ในบุคคลที่ศรัทธาอยู่แล้วก็ยิ่งเพิ่มพูนความศรัทธายิ่งยิ่งขึ้นไป ก็นับว่าเป็นมงคลอย่างยิ่ง ต่อพวกเราที่พวกเราได้พร้อมกันมาประพฤติปฏิบัติ เพื่อความดีงามในตัวของเราเองแล้วก็เพื่อเพื่อการเชิดชูเกียรติยศชื่อเสียงหน้าตาของวัดวาของครูบาอาจารย์ด้วย ก็ขออนุโมทนาต่อคณะศิษยานุศิษย์พวกเราชาวพุทธด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ อานะรับพรรับพรจะอนุโมทนาให้พรพากันตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา เดโย วิวัจันตุสัมภโล วิดวันสตุมันเตมภวัตวันตารายโย สุขี ขายโยโก ภาวะอภิวันธนาเส ริสานิจัง ทายปัจจายโน จายตาร ธรรมา ทันติอายุวานโน สุขัง ภาลัง อายุโดภรโดทีโร วันนาโดปฏิภาณโด โส คาสาดาตเมธาเว โสคาโสอธิคาจติ อายุกตวันพรังวานังโสขันจะปฏิภาณโดย ดีขายโยจายสวาโหติ ยะถายะโทปปาจตินติภวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเดวตา สัมภาพุทธานุภาเวนาสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเดวตา สัมปธรรมานุภาเวนาสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเดวตา สัมปสังฆานุภาเวนา สทาโสติ ภาวันตุเต อ่านี่ก็เข้ามาสู่ฤดูร้อน ตอนนี้ก็ความร้อนมันก็ค่อนข้างจะลามขึ้นมาเรื่อยๆแต่เช้า เพราะนั้นจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป คณะสงฆ์วัดป่าบ้านตาดเราจะออกบิณฑบาตเร็วขึ้นซะอีกสิบนาที คือเราจะออกจากวัดไปบิณฑบาตนี่ หกโมงสามสิบห้านาที ทุกวันนี้เราออกบิณฑบาตนี่เริ่มออกจากวัดเนี่ย
อ่า
หกโมงสี่สิบห้านาทีเพราะฉะนั้นจากวันพรุ่งนี้ไปเราจะบิณฑบาตออกเร็วขึ้นมาอีกสักสิบนาที
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ไอ้คุณ ขวบเนี่ย
ธัมมังนามัสสา มิ
จัดเป็นโต๊ะทั้งหลังครับ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสาธุสาธุปิดได้